เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่ติดตาม YouTube ช่อง สามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินะฮะ วันนี้เรามากันที่ อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาดูสวนป่าของตำรวจปลูกป่า โดยดาบจินนะครับ สิบปีที่แล้วเขาคิดยังไงถึงมาปลูกป่าไว้ในพื้นที่ที่เป็นพืชเชิงเดี่ยว นี่ครับ ดาบจินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้
ครับ
อันนี้ชื่อสวนป่า
ภูวีครับถวายพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแปดสิบสี่พรรษาครับผม
สวนป่าภูวีนี่คือทำไมชื่อภูวีครับผม
ภูวีตัวเองชื่อจินตวีก็เลยว่าเป็นภูเล็กๆที่มาซื้อตรงลายล้อมของคนอื่นเขาก็เลยอยาก ทำตรงนี้เป็นป่าถวายพ่อหลวงเมื่อเมื่อก่อนสองปีที่จะปลูกถวายท่านอ่ะผมเป็นหนึ่งในร้อยทำความดีเพื่อพ่อตอนนั้นเขาคัดมาทั่วประเทศก็เลยบอกว่าโอ๊ยแค่ที่เราแบกเป้ช่วยเหลือคนผู้ยากจนทำไมเราถึงได้เป็นหนึ่งในร้อยก็เลยอยากทำอะไรมากกว่านั้นก็เลยบอกต้องปลูกป่าแล้วล่ะอะไรเงี้ยครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นครับ อยากปลูกป่าถวายพระองค์ท่านตอนนั้นพระองค์ท่านแปดสิบสองพรรษาครับ
อ๋อ ครับ และที่ดินมันมายังไงมีเงินซื้อหรือเงินที่มรดกยังไง
ไม่ที่ดินนี่คือกู้สหกรณ์ตำรวจมาซื้อเลยครับ มาตะลอนหาซื้อที่
อ๋อ
ชวนน้องชายแม่มาพามาดูหน่อยอยากปลูกป่าแม่ก็ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเลยมึงจะปลูกไว้ทำไมอะไรอย่างงี้ครับ ไม่รู้ผมอยากปลูกป่าแบบบ้านปลายเกษียณมาจะมาอยู่จุดนี้อยากปลูกป่าครับผมคิดแค่นี้ก็เลย กู้สหกรณ์มาครับมาซื้อที่ตรงนี้สามสิบไร่ครับผม
แล้วตรงกู้สหกรณ์มาปัจจุบันก็ยังเป็นหนี้สหกรณ์นี้อยู่
ยังเป็นหนี้ก็ยังหักอีกสิบปีนู่นแหละครับถึงจะหักหมดครับผมเงินเดือนตำรวจผู้น้อยครับไม่มี <laughs> ยังรู้ๆกันอยู่นะครับแต่คือเราอยากทำอะไรฝากไว้ในแผ่นดินก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปผมคิดแค่นั้นนะครับชอบเขียนหนังสือก็เลยเขียนหนังสือมาหกเล่มเล่มสุดท้ายเล่มสุดท้ายก็เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดกับการแบกเป้สะพานบุญแต่เล่มที่ห้าก็คือสวนป่าภูวี คือตั้งแต่ซื้อที่ดินมาตั้งแต่ใครมาสวนป่ามั่งมาช่วยปลูกป่ามั่งคือเริ่มยังไงปลูกยังไงมีคณะไหนมาทำกิจกรรมที่ตรงนี้ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งครับสวนป่าภูวีเลยครับมีแจกฟรีนะครับติดต่อมาได้เลยครับ
อ๋อ
<laughs> คือกู้สหกรณ์มาทำหนังสือเหมือนกัน
โอ้
อยากทำหนังสือเกี่ยวกับสวนป่าภูวีว่าทำไมเราถึงเนี่ยไม่ต้องอธิบายมากอ่านในหนังสือเล่มนั้นได้รู้หมดเลยครับผม
อืม คือผมไม่เคยเห็นแต่เขากู้เงินสหกรณ์เนี่ยไปสร้างบ้านไปซื้อรถเก๋งให้ครอบครัว
ไม่มี
แต่ของดาบเนี่ยมาปลูกป่า
ครับผม
โอ
เป็น้ตำรวจมา ยี่สิบหก ปีนี้ไม่มีรถยนต์เป็นส่วนตัวเลยครับไม่มีเดินทางกลับทำงานอยู่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผม
ครับ
ก็นั่งรถโดยสารมาครับ
อืม
ทุกเสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนเข้าเวรก็ไม่ได้มาก็ ขึ้นรู้เลยหมอชิดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์หมอชิดอยู่อย่างนี้แหละครับผม
อืม ที่ไม่ซื้อรถเพราะว่าเราไม่มีเงิน
รถ ไม่มีครับเหลือเดือนละสี่ห้าพัน
อ๋อ
ที่หักไปหมดเลยครับแต่เราถือคติว่าหักได้หักไปเราก็ยังมีที่ดินไว้บั้นปลายชีวิตมีบ้านให้แม่แล้วเราก็สบายใจแล้วครับ
อืม ครับ
ครับผม
และเห็นว่ามีดาบวิชัยเป็นไอดอล
ใช่ครับเห็นนะแกออกทีวีตอนนู้นตั้งแต่นานแล้วครับโอ้โหดูก็เลยนั่งรถโดยสารไปหาแกเลยนะครับครับ
ยัง โอ้โห
นั่งรถโดยสารไปหาแกไปหาคนรู้จักที่ศรีสะเกษหรือสุรินทร์ตอนนั้นไป
ครับ
เขาก็พาไปนั่ง พาไปถึงแกก็พาไปนี่แหละแกก็พาไปสอยเม็ดพันธุ์ลงได้เลยปลูกได้เลยไม่ต้องไปซื้อหามาได้ต้นคูณเม็ดคูณมาต่อยอดที่สวนเราครับผมดาบพิชัยเดี๋ยวนี้แกเป็นหมวดพิชัยแล้วครับ
อืม อ๋อ ครับ โอ้ ครับ
ครับผมแกเกษียณแล้วครับ
อืม
ก็อยากนั่นแหละ ดาบพิชัย ครับผมเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจครับแต่เดี๋ยวนี้คือแรงบันดาลใจเยอะมากเห็นใน YouTube ของท่านนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เข้าไปดูทุกวันอยากรู้จักอยากเจอเขามากเลยนะแต่ละคนอ่ะเออ
อ๋อ เช่นเช่นใครบ้างฮะ
เช่นพี่คำนึงที่ บุรีรัมย์อ่ะลุงตาตามะเดี่ยงอะไรนะเนาะตาลำพันตาลำพันที่นครสวรรค์ก็ไปหาแกบ่อยมากไปมาห้าหกรอบแล้วตาลำพันที่นครสวรรค์นะครับไปขอเม็ดผักหวานแกมาลงใต้ใต้นะครับไม่ได้ขอไปซื้อท่านครับไปซื้อตาลำพันคือ
คำเดือง อ๋อ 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 ครับ เรามีพ่อคำเดือง
มีพ่อคำเดียงที่บุรีรัมย์มีผู้ใหญ่ฉันทิชาที่นางรองครับผมแล้วก็มีพี่คำนึงนะครับ
อืม
มีอาจารย์ปาไล่อรหันต์ชาวนาไล่อรหันต์นะที่โคราชนะครับ
อืม
ได้ได้ไอเดียเยอะเลย
แสดงว่าพี่ดาบนี่ก็ติดตาม YouTube เราตลอด
ดูตลอดเลยหลายคนมากที่ล่าสุดก็เนี่ยนาโบเดลที่ปทุมธานีเหรอครับพี่ผู้หญิงอะ
อ่าอ่า อ่า
นั่นแหละ ดูอยู่เมื่อคืนนี้เอง
ครับ แต่ของดาบนี่ก็ไม่ธรรมดา จากพื้นที่เชิงเดี่ยวทั้งหมด
เชิงเดี่ยวครับเป็นไร่ข้าวโพดของตากับยายครับผม
อ๋อ
เดินไหมครับ
เดินเลยฮะ
น้องครับเดินเดี๋ยวพาชมครับ
แล้วก็มันเริ่มต้นมาปลูกเงี้ยทำไงให้มันรอดล่ะมันไม่มีระบบน้ำไม่มีอะไรเลย
ครับ ไม่มีอะไรเลยคือผมถือคติอย่างเดียวตายได้ก็ปีหน้าก็ซ่อมใหม่หน้าฝนครับแค่นี้เองคือกว่าจะมาเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ซ่อมมันทุกปีครับผมปลูกซ่อมทุกปีครับผมคือว่า
อืม
บางทีก็ไปขอป่าไม้ที่ชนแดนนะเขาจำหน้าได้แล้วครับ คนคือเขาจำหน้าได้แล้วว่าเอาอะไรมั่งดาบ
อืม
<laughs> เนี่ยครับฝ้ายคำ
ฝ้ายคำหรือว่าสุพรรณิกาอันเดียวกันปะ
สุพรรณิกาครับผม อันเดียวกันครับฝ้ายคำเป็นคนอยากให้สองทางเดินเนี่ยให้ฝ้ายคำให้มันเต็มเราเราอยากตกแต่งตรงไหนแล้วก็จัดสรรได้ตอนนั้นชิงชังยางนะเนี่ยประดู่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
โอ้ประดูป่า
ประดู่เป็นประดู่ป่าเป็นแถวเป็นแนวเลยครับมีผักหวานของตาลำพันมาด้วยนะครับเพิ่งมาปลูกสองปีเนี่ยไปซื้อเม็ดมาแต่ นี้หน่อยนะครับก็คือปลูกไปตาม ตามสภาพมันไม่มีน้ำครับผมจะมีต้นผักหวานป่าขึ้นนี่นี่นี่ต้นนี้โตแล้วครับปลูกปิด
อืม
คือมันไม่ได้นี่คือผักหวานป่านะครับเนี่ย นี่ครับผมเอามาลง
อืม
อืมนี่นี่คือเม็ดผักหวานป่า จะได้กินอยู่นะครับผมว่าเนี่ยครับผมนี่คือ
แสดงว่าปู่ให้ทำ เอ็ม โอ ยู กับเทวดา
<laughs> ครับผมอาศัยฝนอย่างเดียวอาศัยหน้าฝนอย่างเดียวครับ
โอ้ยังได้ขนาดนี้เลยนะ
เนี่ยครับนี่คือมันเข้ามามันร่มรื่นมากเลยนะครับแบบเย็น
และ
เนี่ย
โทษทีดาบสามสิบไร่นี่บอกตัวเลขได้มาว่าเราไปกู้ทอเอสหกรณ์มาซื้อเท่าไหร่
สามแสน
สามแสน
ครับผม
ตอนนี้ก็ยังยังไม่หมด
ยัง
ก็ใกล้แล้วมั้ง
ไม่เพราะว่า ก็พอจากนี้หน่อยปีสองปีก็ไปยื่นมาใหม่เพราะเราต้องแบกเป้ช่วยเหลือผู้คนอีกครับเป็นสะพานบุญช่วยเหลือคนยากจน
อ๋อ ครับ
ทั่วประเทศตามอุดมการณ์บ้าๆนั่นแหละครับผมทุกเสาร์อาทิตย์ก็ ที่ไม่ย้ายกลับวัดสวนป่าเลยก็เพราะว่า หมอชิดสั่งส่วนสายใต้นี่คือที่หมายหลักคือพอเย็นวันศุกร์ผมก็จะนั่งรถไปละไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคือไปมาหมดแล้ว
อ๋อ
ถ้าถ้าอยากรู้เรื่องราวว่าทำไมก็คือ Facebook นั่นแหละครับดาบจินคนดีบ้านฉันนั่นแหละครับ
อ๋อ อืม
ครับผมนั่นแหละ เนี่ย
งั้นก็คือพอจะมีเงินหน่อยก็ไปช่วยชาวบ้านที่ยาก่ไร้ทั้งหมด
ใช ครับ ไปสงสารเขาไปหมดให้กำลังใจเขาครับผม
อืม
ใจก็อยากทำตรงนี้ให้คนเฒ่าคนแก่อยู่นะแต่เราไม่มีปัญญาขนาดนั้นแต่อยากให้ทุกคนที่รักป่ารักต้นไม้มาเที่ยวได้ครับผม
ครับ อืม
เนี่ย
ตอน
อันนี้ต้นมะกอกป่า
ตอนปลูกใหม่ๆเห็นบอกว่าชวนชาวบ้านมาช่วยกัน
เชิญชาวบ้านมาไม่คิดว่าชาวบ้าน จะมากันเยอะมากคือ
อ๋อ
กับข้าวไม่พอเลี้ยงชาวบ้านคือก่อนก่อนจะปลูกป่านั่นคือพอดีมีโครงการต้นกล้าจากจินในเด็กในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
คือ มีพี่เขาเคยดูผมออกรายการคนค้นคนเขาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เขาไม่มีลูกเขาติดต่อมาแล้วเขาก็บินมาบอกว่าขอลูกจ่าแถวเนี้ยในหมู่บ้านจะส่งเรียน
ครับ
อ่า มหนึ่งถึงมหกเอาสักสิบคนจัดไปยี่สิบคน
อืม อืม
เขาให้เดือนละห้าร้อยต่อคนแต่เขาส่งอยู่ปีเดียว
ครับ
นั่นแหละผมมีโครงการต้นกล้าจากจีนนั่นแหละแล้วเขาเสียชีวิตเป็นมะเร็งผมก็เลยรับผิดชอบมา รุ่นแรกจนรุ่นสุดท้ายสี่รุ่นครับในหมู่บ้านนะ
อืม ครับ
ที่แต่ละเดือนผมต้องหาเงินหมื่นมาเพื่อให้เด็กๆก็เอาเด็กๆเหล่านั้นนะทุกสิ้นเดือนก็จะพากันขึ้นมาปลูกป่ามาดูแลป่าที่สวนตรงนี้ครับมาถางยงถางหญ้าเมื่อปีแรกๆมันต้องต้องดายหญ้าต้องเอาหญ้ามันหน่อยแต่ทุกปีนี้ไม่ไม่ต้องแล้วมันจะดูแลกันเองแล้วป่าสิบปีผ่านไปก็เอาเด็กๆพวกนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ อืม มันก็คืองานจะลดลงไปเรื่อย
ใช่ครับต้นไม้มันจะดูแลกันเองนะครับผมว่า
ๆ งั้นผ่านมา สิบ ปีเนาะ
ก็ทำกับเด็กๆห้าหนึ่งครับผม
ดาบปลูกตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง อ๋อ
ปลูกป่า
นี่มันหกสอง ก็ สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปีนี้แล้วครับ
นั้นในพื้น
กับเด็กๆจนจบปริญญาก็มีแล้วครับเดือนละห้าร้อยที่เด็กๆเข้ามาทำกิจกรรมในป่านะครับ
อ๋อ ครับ
บางคนก็มาช่วยทำลายหญ้ามาใส่ปุ๋ย
ครับ
หรือว่าเอาต้นไม้มาปลูกด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมเนี่ยหน้าแล้งถ้าหน้าฝนจะสวยงามมากเขียว
ครับ อืม แล้วไม่เห็นมีล้อมรั้วล้อมอะไรนี่ เห็ดออกชาวบ้านก็เก็บได้หมด
ปล่อยให้เลยครับอยากได้อะไรมาเอาเลยมีเห็ดมีผักหวานป่าถ้าได้กินก็ขอแต่อย่าถอนไปเลย
<chuckles>
<laughs> ขออย่าถอนต้นไปเลยดูมะค่าโมงเลยครับเนี่ย
นี่มะค่าโมง
มีความสุขมากแล้วมีพี่คนนึงอะครับมามาจากเชียงใหม่เอามะม่วงมาปลูกให้อะครับเนี่ย
ครับ อ๋อ
มะม่วงที่ไม่เคยรดน้ำเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เลยรู้สึกว่าโอ้โหขนผมลุกเลยเห็นไหมครับ
อืม
มันมีความสุขมากนี่คือมะค่าโมงที่ปลูกจากต้นแค่เนี้ย
อ๋อ
สิบปีผ่านไปดูครับอันนั้นคือแคป่าไปขอป่าไม้มาเยอะมากเป็นพันๆต้นนะครับแคป่ากับขี้เหล็ก
ครับ ครับ โอ้โฮ นั้นดาบจินนี่เป็นตำนานคนบ้าปลูกต้นไม้ก่อนพวกผมอีกนะเนี่ย
จริงเหรอครับโอ้โหขอบคุณที่ได้รู้จักครับผมขอบคุณมากๆเลย
จริงสิ อา แต่ที่เน้นก็จะปลูกพวก
สระน้ำ
เอ่อ ที่ทนแล้งหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ประดู่ป่า
ใช่
ยางนาก็จะมีน้อย
ยางนาก็จะน้อยเอามาปลูกแล้วก็ตาย
ครับ
ถ้ายางนาครับผม
แสดงว่าคนจะปลูกป่าต้องดูพื้นที่ว่าตรงนั้น่น่ะ
ใช
อะไรเป็นไม้พื้นถิ่น
ไม้พื้นถิ่นส่วนมากจะเน้นไม้พื้นถิ่นมากเลยครับมีประดู่เยอะมากแล้วก็
ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กอันดับหนึ่งเลยกับขี้เหล็กประดู่มะค่าโมงมะค่าโมงก็เป็นพันๆต้นเลยนะครับที่นี่นี่ฝ้ายคำผมก็เพิ่งตัดเอาต้นใหญ่ๆที่มันติดแล้วก็ตัดมาชำ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
เนี่ยมันก็ติดนะครับนี่นี่คืออยากเนี่ยปลายฝนต้นหนาวมันก็จะออกดอกเหลืองสองทางเดินครับผม
ครับ แล้วตอนที่ชาวบ้านมาช่วยกันปลูก
ก็จะมีต้น
เขาไม่ถามว่า ดาปลูกป่าไปทำไม อะไรยังไง
ถามเยอะแต่เขาคือว่าส่งลูกๆเขาเรียนด้วยอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อ
ยี่สิบคนเดือนละหมื่นต่อต่อคนต่อเดือนถ้าสามรุ่นสี่รุ่นนี่ก็สี่ห้าล้านแล้วถ้าคิดเป็น
อืม
ปีนึงก็แสนกว่าก็เอาเด็กๆกลุ่มนั้นแหละมามาทำกิจกรรม
อืม
เพิ่งจะยกเลิกไปเมื่อปีนี้ครับไม่ไหวครับจบไปสามรุ่นจบปริญญาบางคนก็เป็นครูขึ้นถิ่นแล้วก็มี
อ๋อ
แล้วมีความสุขกับการให้ครับก็ได้ได้เด็กๆพวก้
โอ
นั้นแหละมาทำกิจกรรมร่วมกันตรงนี้ครับ
ยอดเลย
ครับผมถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะเอาตั้งอีกโครงการต้นกล้าชาจีนเหมือนเดิม
แล้วตรงนี้ตั้งใจทำถนนเดินล้อมรอบพื้นที่
เดินล้อมรอบนี่ไม่มีมีแค่เดินตรงกลาง
อ๋อ
นะครับผม
ครับ
แต่ก็เป็นคลองน้ำเป็นแดนครับผมรอบเนี่ยคือบริเวณคือสวนคนอื่นแหละลุกได้ก็ไม่เป็นไรคุณลุกได้คุณก็คงไม่เอาหมดหรอกอะไรเงี้ยเป็นคนที่
อืม ครับ แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้มัน สิบเอ็ด ปีแล้ว
สิบเอ็ดปี
ความรู้สึกของดาบนี่ได้อะไรบ้าง?
โหยกลับบ้านได้ได้ความสุขได้เห็นต้นไม้ กลับบ้านทีเดียวทุกทุกเช้าจะขี่รถมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลยนะมาฟ้าสางที่สวนป่าภูวีเลยมาดูว่าที่ขึ้นมาดูต้นไม้เสียงนกจะร้องระงมเต็มไปหมดเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
จะมีต้นว่าต้นแดงต้นมะขามป้อมต้นชิงชังยางนามะขามมงคือไล่ได้หมดอ่ะคือไล่ชื่อต้นไม้ว่าต้นนี้ต้นของใครต้นนี้ใครเอามาปลูกต้นทองกาวอาจารย์จิราพรมาจากนครศรีธรรมราชคือต้นดอกจาน
อืม อืม ครับ อ้อ
ท่านก็เอามาปลูกมะม่วงนี่ก็ของคนเชียงใหม่ครับผม
อ้อ
เนี่ย
โอ้โฮ แต่ต้นยางนาจะแทบไม่เห็นเลยเนาะ
ดูสองทาง ต้นยางนาน้อยมากครับผมมันจะตาย
เพราะต้นตาย
แต่แต่ต้นแต่ยางนาจะมีอีกป่าหนึ่งที่สวนป่ายางอ่ะนั่นลงไว้เป็นพันต้นเลย
ครับ อ๋อ
สามปีละต้นลงปลูกในยางนา
ครับ
ครับผม ส่วนข้างๆก็จะได้ข้าวโพดได้ต้นสักก็เยอะนะครับที่นี่นี่ก็มีต้นสักครับเนี่ยฝ้ายคำ
ครับ อืม
ฝ้ายคำจะติดง่ายครับ
เคยนับจำนวนต้นไม้ไหมครับ มีกี่พันต้นเนี่ย?
ไม่เคยนับเลย แต่เยอะคิดว่าเยอะสามสิบไร่อะครับผมเนี่ย
อ๋อ
ดูเลยนะครับ
เพราะเราบินมุมสูงเมื่อกี้เราเห็นแต่ตรงเนี้ยเป็นเกาะ
ครับผม
รอบข้างมีแต่ความ โล่ง ความเตียนหมดเลย
ครับผม
โอ้โฮ ฝ้ายคำตรงนี้ก็จะออกดอกสวยนะครับ
เนี่ย ดอกเดือนเนี่ยปลายฝนต้นหนาวมันจะนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ตัดหญ้าแล้วมันจะดูแลกันเองแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนก็จะตัดปีละสองครั้งนั่นต้องต้นต้นยางนาจะมีนิดเนี่ยต้นต้นจานก็เยอะเหมือนกันสิบกว่าต้นของอาจารย์
อ๋อ
จิราพร เนี่ยใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้ชาวบ้านก็คงเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะ ที่คนที่เขามาปลูก
ใช่
ๆ อะ
ใช่ครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเนี่ยมันเป็นไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดอ่ะส่วนข้างๆเขาสิบปีผ่านไปเขาก็ยังมีต้นแดงครับอยากอยากแนะนำต้นแดงนะครับเพราะว่า
อา ไปดูเลย
แม่ทัศนีท่านเพาะเลยนะ
ครับ
ท่านเพาะเอามาให้วันที่เก้าเลยนะท่านก็มาร่วมปลูกป่า
ครับ
เนี่ยสิบปีเอง
โอ้โฮ
นี่คือต้นแดงประมาณสี่ห้าร้อยต้นนะครับแต่บางต้นมันก็ได้นิดเดียวมันก็ไปปลูกปีเดียวกันทำไมมันเนี่ยอันนี้คือเอามาซ่อมต้นแดงนี่คือต้นแดงต้นส้มแต่ละใต้นั้นก็จะมีเม็ดก็มีต้นผักหวานป่านะครับผมเพิ่งจะได้คือให้มันดูแลกันเองไว้ให้ชาวบ้านมาเก็บกิน
อ๋อ อันนี้ปลูกจากเม็ดเลย
ปลูกจากเม็ดครับเพราะว่าที่นี่มันไม่มีระบบน้ำอะไรเลย ครับผม
งั้นต้นที่มันรอดก็จะแข็งแรงมาก
นี่ ใช่ครับขอให้รอดนะครับ มีมะขามป้อมด้วยนะครับผมเนี่ยต้นมะขามป้อมได้กินแล้วเนี่ยคือต้นแดงของแม่ทัศนี เอาท่านเพาะเอามาจากท่าสองยางจังหวัดตากเลยนะครับนี่นี่คือต้นแดง มาแล้วจะมีความสุขมากผมมาที่ไรผมก็จะกอดแล้วก็คิดถึงแม่ทัศนีที่ท่าสองยางครับผม ท่านเอาเอาลูกของท่านนะพามาปลูกสิบกว่าคนนะนั่งข้ามภูคงภูเขามา
ครับ
เนี่ยครับ ก็จะลงไปตรงนั้นขุดสระไว้ตรงนั้นแต่ไม่ไม่ไม่มีน้ำเลยครับผม
ลักษณะพื้นที่มันก็จะมีความลาดเอียงเนาะ
ใช่ครับผม
อดีตมันจริงๆก็น่าจะคือป่านั่นแหละ
เนาะ
คนมันมาทำลายหมด
แต่เขามาทำไร่ข้าวโพด
อืม
ผมมาซื้อเขาเขาเป็นไร่ข้าวโพดครับผมที่เนี่ย
ครับ แล้วมันเคยมีปัญหาเรื่องไฟป่าเข้ามาไหม
ไม่เคยเลยตั้งแต่ปลูกมาไม่มีเลย
ตั้งแต่ปลูกมา
หรือว่าเป็นข้างๆเขาปลูกข้าวโพดมันก็ ไฟไม่มีแล้วมั้งมันมันนี่แล้ว
อ๋อ ก็ถือว่าโอกาสดีนะบางที่จะมีปัญหาเรื่องไฟเข้า
ครับผม เนี่ยมันน่าจะเข้าอยู่นะเนี่ยใบสักเยอะมากเลยครับ
ครับ
อืม
แสดงว่าชาวบ้านก็ช่วยกันดูแล
ใช่ครับ ชาวบ้านช่วยกันดูแลว่าของตำรวจนะอะไรเงี้ยเนี่ยมาฆ่าโมง ชอบมาฆ่าโมงมากเลย
อือฮึ
ครับ ถึงแล้วถึงจุดสูงละ
อันนี้ก็เป็นโคกในพื้นที่เรานี่เอง
นี่ ใช่ครับผมนี่ไงนู่นฝ้ายคำ
ครับ
กำลังสวยงามเลยนี่คือสวนป่าฮุยอันนี้ก็สร้างตั้งแต่ สร้างพร้อมที่ปลูกป่าวันแรกเลยครับนี่กระท่อมนี้สิบกว่าปีแล้ว ฝ้ายคำนะครับหิ้วมาจากจังหวัดลำปางเลยวันนั้นไปเที่ยวไปช่วยเคสที่ลำปางก็เลยเอามาท่อนน้อยๆสอง พอขึ้นรถทัวร์มา
ครับ
ครับตอนนั้นไปลำปางนี่คือมาจาก แจ้ซ้อนเลย ก็เลยขยายไปก็ ครับผม
นั้นปลูกใหม่ๆก็คือต้นไหนตายแล้วก็ปลูกต้นไหนตายก็
อ่า
ซ่อมเอา
ซ่อมเอาย่ำอย่างเดียวเลย
มันตายได้แล้วก็ปลูกได้
ปลูกใหม่ได้อย่างเดียวคิดแค่นี้ครับผม นี่แหละ
แล้วเคยท้อบ้างไหมฮะสมัยใหม่
โอ้โหท้อมากโดยบางทีมันต้องใช้ทั้งแรงคนแรงเงินด้วยอะไรเงี้ยบางทีเงินจ้างเขาตัดหญ้าปีหนึ่งสองรอบสามรอบคือ หมดปีละหมื่นสองหมื่นนะค่าดูแลค่าจ้างเขาตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจ้างแล้วครับปีละครั้งก็สบายแล้วแป๊บเดียว
ๆครับ
ครับผมมันดูแลกันเองแล้วเดี๋ยวนี้ป่าครับผม
ก็ถือว่า งานเบาลงน้อยลงก็ได้ป่า
ครับ ได้ป่าขึ้นมาแทนได้
แต่มันได้คุณค่าทางจิตใจเยอะเนาะ
โอ้ได้มากเลยครับเห็นต้นไม้แต่ละต้นแล้วมีความสุขอะครับผมเราจะรู้ว่าโอ้ยนี่ต้นแดงของแม่ทัศนีนะที่มาจากท่าสองยาง
ครับ
เอออะไรเงี้ยต้นขี้เหล็กก็ต้นมะค่าโมงก็เพื่อนสมศรีเขาเพาะให้เป็นพันต้นเลยอะไรเงี้ยครับ อืม
ต้องมีใจมากเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ตายได้ก็คิดว่ามันปีหน้ารอฝนลง
ครับ
เราก็เอามาปลูกอะไรเงี้ยครับ
มีคนลักตัดไปบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่มีครับยังไม่มีเลยครับยังไม่เห็นมี
อืมทั่วไปนี่ไว้ใจกันไม่ได้นะ
ใช่ครับผม
ตัดเขาเอาไปใช้เองอะไรเอง
อย่ามาตัดเลยเอามาปลูกให้เถอะ <laughs> ชอบชอบ ต้นสัก ฝั่งเนี้ยเออประดู่เยอะครับ ถ้าหน้าฝนนะจะเขียวเต็มไปหมดเลย
ครับ
มาแล้วแบบ
อืมเนาะ
มีต้นว่าก็เยอะครับต้นว่า
ครับ
ลูกว่านกมากิน
แต่เราเห็นความสวยงามของป่าที่ดาบปลูกได้หลากหลายมาก
ครับ
อันนี้คือโอ้โหมันดีมากเลย
อืม
ถ้าปลูกแต่อย่างเดียวมันมันก็เหมือนเชิงเดี่ยวอะเนาะ
ครับผม
อันนี้คิดว่าจะปลูกให้แผ่นดินอย่างเดียวไม่ได้คิดขาย
เออ ไม่เคยคิดในสมองเลยว่าจะขายครับผม
ครับ
ต้นต้นจานนะครับมันมันก็รอด
ครับ
ครับผมของอาจารย์ศิลาพร
ถามดาบว่าตอนปลูกเนี่ย เราจัดเรียงให้มันเป็นแถวเป๊ะๆเลย
เพื่อนเพื่อนจัดให้เราก็ไม่รู้เลยเพื่อนสมัยเรียนประถมมาด้วยกัน สมศรีครับ
อืม
คนที่เพาะเมล็ดไอ้ ไอ้นั่นให้อะมะค่าโมงครับพันพันต้นให้นะ แกจัดการให้หมดเลยตอนนั้นเราก็ทำงานอยู่กรุงเทพบอกว่าเนี่ยจะพา คณะกรุงเทพมาปลูกป่าห้าหกคนนะอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ครับผม
มันก็เลยจะเป็นแถวเป็นแนว
แล้วก็เขาอะไรเงี้ย ใช่ครับผม
โอ้
แต่เราก็อยากปลูกแทรกนะเดี๋ยวนี้ก็เลยได้เม็ดผักหวานป่ามาปลูก
ครับ
เพื่อให้ชาวบ้านมาเก็บกินครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ทั่วไปผมไปเห็นหลายที่เขาจะทำรั้ว
อ๋อ
ของดาบทำไมไม่ทำรั้ว
ไม่ชอบอะไรที่กีดกัน <laughs> คือมันผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบเปิดให้เลยคือแบบใครมาใครใครมาใครมาจะขโมยก็บอกกันก่อนนะ <laughs> จะขโมยคือเป็นคนที่ไม่อยากตัดต้นไม้เลยคือมีแต่อยากจะปลูกครับเป็นคนรักต้นไม้มากครับผมผมว่าต้นไม้มันก็มีหัวใจมีชีวิตเหมือนกับเราครับเวลาเราเดินมาคือเป็นคนที่ร้องเพลงผิดคีย์มากแต่บาร์ที่นี่ก็ร้องไปตามสถานเรา
อืม
<laughs> อยู่ได้ทั้งวันครับอยู่ที่สวนป่าวีเนี่ยอยู่กับต้นไม้ได้ทั้งวันไม่ไม่ได้คุยอะไรคุยกับต้นไม้คนบ้าจริงๆครับถึงคุยกันต้องกลุ่มเดียวกันเนาะคนนี้จะคุยได้ผมว่านะครับ
อืม อ่า ครับ
ถ้าคนอื่นเขาก็โอ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ชอบครับชอบ
ฮะ
เนี่ยเป็นแถวเลยนะ
จากที่โล่งๆมีเหลือต้นไม้พื้นถิ่นไม่กี่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
มันเหลือต้นอะไรบ้างตอนที่ดาบมาปลูก
มีมะขามนะครับมะขามกับต้นเนี่ยพุทราเลยแหละครับผม นอกนั้นไม่มีเลยอย่างนี้ก็โอ้โหเนี่ยปลูกขี้เหล็กอะครับ ขี้เหล็กตรงนี้มันแย่งกันขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มเนาะน้ำไหลลงมาจากเนินสูงๆลงมาตรงเนี้ยมันก็จะสวดขึ้นไปมันก็จะ
มันก็สูงชะรูดขึ้นไป
พุ่งขึ้นสูงชะลูดขึ้นไปเลยครับผมแต่ถ้าหน้าฝนมันจะเขียวงามครับเดินครับ
นั้น ข้อดีของการปลูกถี่ก็คือต้นมันจะตรง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ มันสูงชะรูดแย่งแสงกัน
ครับผม นี่ก็ได้จากคนนู้นคนนี้ตาม YouTube ของท่านแหละครับผมคือโอ้ยเราจะปลูกอะไรอยากได้อะไรจะจะไปต่อยังไงคือ
อืม
หัวเดียวครับผมหัวเดียวกับเทียมรีบคือก็อยากหาคนแนวแนวร่วมมากเลยครับผมขอบคุณที่มามา
ครับ ครับ
มีโอกาสเรียนเชิญเลยครับผม
อืม
ไม่มีอะไรมีแต่ต้นไม้ให้ดูแล้วก็จะเล่าว่าต้นนี้ใครปลูกต้นนี้มาจากไงคันละทำไมถึงปลูกก็นี่แหละครับผมสวนป่าภูวี
แล้วก็เน้นให้หลากหลายเนาะ
ใช่ครับ
ของดาบอ่ะ
ค่ะเน้นหลากหลายมากเลยคือมันจะได้ใช้ประโยชน์ไหมไม่เราไม่คิดถึงจุดนู้นนะครับผมคิดแต่ว่าทำยังไง เนี่ยอยากให้มันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเหลนโหลนไปว่าเอ้ยนี่ต้นนั้นนะนี่ต้นนี้นะอะไรเงี้ยต้นไม้พื้นถิ่น
อืม
ครับผม นี่ก็ต้น อะไรนะปริศนากฤษณาเนี่ยครับ
ครับ
ใช่นะ
นั้นช่วงหนึ่งถึงสองปีแรกก็จะดูแลเยอะ
โอ้เยอะมากเลยครับแล้วเงินเยอะเหมือนกันนะตอนนั้นนะใช้เงินเยอะมากเลยครับสามสิบไร่นะจะเอาคน
โดยเฉพาะหญ้า
มาตัดก็ไม่ได้ต้องเอาชาวบ้านมาก็จ้างเขาแหละครับคือ ยอมแพ้ไหมคือไม่ยอมแพ้คือบอก เมื่อเราตั้งใจแล้วก็อยากทำสุดๆมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือคืออยากอยากเป็นสวนป่าอะไรครับอยากให้มันเป็น
ครับ นะ โครงการปลูกป่าที่รัฐทำต่างๆกันมาเนี่ยยังไม่ค่อยได้เท่าที่ดาบจินทำนะเนี่ย
จริงเหรอครับผม
อันนี้คือใจอย่างเดียวเนาะ
ใจครับใจคือ
แล้วก็ยอมสละเงินส่วนตัวออกไป
แม้แต่ที่ดิน ใช่ครับได้หนังสือมาเล่มแล้วคุณจะรู้เลยสวนป่าภูวีรักและคิดถึงสวนป่าภูวีครับถ้าทำไมถึงปลูกป่าติดต่อมาเลยส่งให้ฟรีครับ
อืม อืม
หนังสือพิมพ์ตั้งสองพันเล่ม
ครับ
หมดไปแสนห้าเหมือนกันนะกู้เงินมาทำเหมือนกันครับ
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มีอันไหนที่ ที่คือเป็นคนมีได้ยินแต่คนนู้นอ่า มีแต่เสียตังค์แต่มาสวนผมอะ อยากให้เอาไปเลยฟรีอยากได้อะไรเอาไปเลย
ครับ
เป็นคนประมาณนี้ <laughs> ครับ หนังสือครับทำไมถึงปลูกป่าอยากให้หนังสือไปอ่านมากเลยเขียนเองครับ
ครับ
เขียนเองเลยครับเก็บสองร้อยหน้าเลยครับ
แล้วไม่มีรั้วรอบขอบชิดอะไรต่างๆต้นไม้โดนลักตัดบ้างไหมฮะ
ช่วงนี้ไม่โดนนะครับผมแต่จะเห็นมีชาวบ้านมาหาเก็บเห็ดเก็บผักอะไรตามธรรมชาติเออเก็บได้วันนั้นมาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา ชาวบ้านเก็บตกมะขาม
อ๋อ
คือกระสอบปุ๋ยใหญ่เลยบอกไม่ต้องหนีเก็บไปเลยเรียกอย่างนี้เลยนะไม่ต้องหนี มาเก็บเอาเลยอะไรเงี้ยเขากลัวตำรวจด้วยวิ่งวิ่งเราขี่มอเตอร์ไซค์ตัดตัดตัดเข้ามาโอ้ยเก็บมะขามอยู่ยอดมะขามมะขามเปรี้ยวครับของเนี่ยสี่ห้าต้นนะบอกไม่ต้องหนีต้นพุทราเนี่ยมาเก็บเอาได้เลยคือ
อ๋อ อ๋อ
ให้นกให้คนกินดีกว่าอืมเป็นคนไม่เสียดายอะไรเลย
อืม แต่เขาก็รู้ว่าป่าสวนนี้เป็นของตำรวจ
ใช่ครับผมแต่เขาก็มามาเก็บมาเก็บเพออะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
กิโลขี้เหล็กเนี่ย อยากได้ก็มาไม่ไม่เคยห่วงอะไรเลยครับผม
ครับ
ครับ
ต้นขี้เหล็กทั่วไปนะฮะมันจะไม่ตรงขนาดนี้
<laughs> นั่นละสิ
แต่พอปลูกทีๆฮะต้นตรงสูงชะรูดเลย
สิบปี โอ้โห เอองงว่าเป็นคนที่วันนั้นคนมาปลูกเยอะแล้วไม่มีต้นไม้แล้วไปขอป่าไม้ที่เพื่อนสมศรีขี่รถไปเอามาให้
ครับ
อ๋อขี้เหล็กก็เอาปลูกให้มันเต็มไว้ก่อนอะไรเงี้ยเราค่อยแก้ทีหลังก็ปลูกเราไม่กล้าตัดทิ้งอะคือแบบเออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับข้างล่างก็เป็นปุ๋ยไปได้เลยนะครับ
ครับ อันนี้ข้างล่างนี่หญ้าไม่มีแล้วนะฮะ
ตอนก็คอยดูนะครับมีเม็ดมีต้นผักหวานขึ้นแล้วนะปีนี้ก็จะสั่งตาลำพันมาอีกแล้วช่างมัน
ก็จะปลูกไปเรื่อยๆใช่ไหมผักหวานเนี่ย
ปลูกไปเรื่อยๆให้มันเต็มไปเลย
ครับ
แต่คือชาวบ้านมาเก็บมาเก็บเอาไปกินได้เนี่ยเนี่ยนะครับคือมันก็
นี่ปลูกจากเม็ดเลยนะ
ปลูกจากเม็ดครับหลุมละสี่ห้าเม็ดคือแต่อย่ามาถอนไปนะอะไรเงี้ยจะมาเก็บกินได้อะไรเงี้ยคือปลูกไปธรรมชาติมากคือปลูกปลูกเยอะมากบางทีถ้ามีเสาร์อาทิตย์มาก็มาเอาใบมาเอาไม้มาเขี่ยเขี่ยให้มันหายใจมั่งผักหวานครับปลูกเยอะมากเลยนะครับเมื่อก่อน
โอ้สวยงามมากเลย
มีโอกาสมาเที่ยวนะครับมันไม่มีอะไรถ้าหน้าเนี้ยหน้าฝนมันก็โอเคอยู่ครับผมมันก็จะเขียวงามแล้วเนี่ยมีกระแตมีกระแตกระรอกมีมี อะไรนะ กิ้งก่า มีขี้เก็บบอมนะครับก็มีผัก
เนี่ยต้นมะคงมะค่าที่ว่าไม่โตมันก็ตรง
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับต้นผักหวานนะครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยเราก็เลยไม่อยากให้ใครมาเนี่ยปีที่สองคือปล่อยไปตามธรรมชาติถ้ามีโอกาสก็ถ้ามีนั่นก็จะเอาขี้วัวมาใส่ให้มันสักหน่อย
อ๋อ
คือ ไม่ปลูกไปปล่อยให้ป่ามันดูแลกันเองครับผม
ครับ
นี่คือเม็ดครับเนี่ย ตาลำพันธ์บอกว่าเอาไม้วางทับเดี๋ยวมันก็จะมันกลัวตายมันก็จะสวดขึ้นเองเนี่ยมันก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาแล้วมาได้ไปไอเดียจากตาลำพันธ์ที่นครสวรรค์นั่นแหละครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับ เยอะครับผักหวานนะ
ต้นขี้เหล็กก็โตไวนะฮะ
โอ้เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะขี้เหล็กสิบปีเนี่ยครับผม คือโห มันมันเนี่ยมันจะแย่งสวดขึ้นกันไป มันจะสูงเป็นลำตรงดิ่ง
ใครจะอยากเผาถ่านก็ตัดแต่งกิ่ง
<laughs> ใช่ครับเนี่ยครับดูผักหวานป่าดีครับโอ้โห มีความสุขมากครับผมนี่มีเต็มไปหมดเลยอยากให้ชาวบ้านมาเก็บกินถ้ามันถ้ามันรอดนะครับก็ภาวนาขอให้มันรอดเพราะว่าไม่มีน้ำลด
ครับ
ครับผม
อ่าสุดท้ายดาบมีอะไรฝากถึงสายคนปลูกป่าหรืออยากจะ ทำแบบดาบจินทำบ้างฮะ
ลงมือทำวันนี้เลย ไม่ต้องรอไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งนะครับถ้าอยากปลูกป่าคือลงมือทำเลยครับมีที่เล็กๆน้อยๆก็ทำไปเลย นะครับผมถ้ามีโอกาสมาเพชรบูรณ์หนองไผ่อะที่ติดต่อมาได้เลยครับเสาร์อาทิตย์ผมก็ถ้าไม่แบกเป้ช่วยเหลือผู้คนก็จะกลับมาสวนป่าภูวีตลอดเลยครับผม มาเดินดูต้นไม้มาฟังเสียงนกเสียงกาเรา
เอาแล้วไปเที่ยวห้างบ้างไหมอยู่กรุงเทพ
ไม่ชอบเลยสยามก็ติดติดกับที่สำนักงานแค่นั่งรถไฟแล้วก็เดินเข้าที่ทำงานยี่สิบปีไม่เคยเดินเข้าเลยมันไม่เหมาะกับเราครับสยาม
แต่อยากกลับมาป่า
อยากกลับมาป่ามาสวนป่ามาอยู่บน ต้นมงต้นไม้ฟังเสียงนกอยู่กระท่อมบนเขาอะมันไม่มีน้ำนะครับแต่เราแต่มันก็อยู่ได้ครับผมที่นี่ครับผม
อืม ครับ
มีความสุขมากดูที่เนี่ย เนี่ยเห็นใบไม้เห็นต้นไม้ที่เราปลูกนี่คือเราปลูกกับมือนะนะครับผม
นะฮะ
เนี่ยเราก็จะมีความสุขมากที่เห็นต้นไม้แต่ละต้น
แล้ว ถ้าจะติดต่อดาบจินทางไหนได้บ้างครับ
งก Facebook เลยครับดาบจินต์คนดีบ้านฉันครับผม
อ๋อ
ครับผม
ติดต่อ Facebook เป็นหลักเนาะ
เป็นหลักเลยครับผม
โอเคขอบขอบคุณมากเลยครับดาบจิน
ได้ ครับผมเวลคัมคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผม
เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย